คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ขมวดปมข่าวนะครับว่ากันด้วยเรื่องของการเบิกจ่ายเบี้ยให้กับผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการนะครับที่ตามจริงแล้วเนี่ยเงินจะต้องเข้าบัญชีตั้งแต่เมื่อวานแต่ต้องเลื่อนออกไปเกิดอะไรขึ้นนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่ารัฐบาลนั้นถังแตกถังแตกจริงหรือไม่นะครับขมวดปมเพิ่มกับคุณนุ่นได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเทคค่ะเรียกได้ว่าหลายคนเนาะโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการที่เขาไม่ได้มีรายได้ในทางอื่นเนี่ยรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียวพอ10แล้วมันไม่มาเนี่ยมันก็เดือดร้อนนะคะเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันหน่อยแล้วจะได้เมื่อไหร่นะคะโดยในรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลยืนยันว่าไม่ได้ถังแตกอย่างแน่นอนแต่ปัญหามันเกิดจากว่าผู้สูงอายุนะมีมากขึ้นนะคะอัตราการเสียชีวิตก็ลดน้อยลงกลายเป็นว่าผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์จะได้รับสิทธิ์เนี่ยมันมากเกินกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะก็เลยทำให้งบจัดสรรไม่พอก็จะต้องโยกงบจากอีกส่วนหนึ่งมาช่วยเติมเต็มตรงนี้นะคะแต่ว่าเป็นงบในส่วนของหน่วยงานเดียวกันค่ะโดยภายหลังจากที่กรมบัญชีกลางออกมาประกาศเลื่อนการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการประจำเดือนกันยายนซึ่งปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยวันที่10ของทุกเดือนเงินจะเข้ามาเนี่ยนะคะเหตุผลก็คือกรมบัญชีกลางไม่สามารถจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ได้นะคะแล้วก็ มีการติดขัดขั้นตอนในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณไปกลับระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจนเกิดกระแสข่าวลือว่าถังแตกหรือเปล่าเนี่ยนะคะเสียงสะท้อนจากหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะเป็นสองสามีภรรยาอยู่ที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาททั้งคู่เนี่ยอายุก็เข้าเลข8ไปแล้วนะคะก็ไม่สามารถจะหาเลี้ยงตัวเองได้ต้องฝากความหวังไว้กับเบี้ยยังชีพชราภาพเดือนละ800บาทเบี้ยยังชีพผู้พิการของลุงซึ่งเป็นสามีเนี่ย800บาทรวมเดือนหนึ่งเนี่ยก็ได้กัน2คนประมาณ 2,400 บาทก็พอจะซื้อข้าวสารกับข้าวค่าใช้จ่ายหยูกยาก็พออยู่ได้แบบเดือนชนเดือนที่พอรู้ว่าอ้าวเดือนกันยายนเนี่ยเงินยังไม่เข้า ทั้งสองคนก็รู้สึกว่ามืดแปดด้านนะคะไม่รู้จะไปหยิบยืมจากใครเพราะว่าแก่แล้วญาติก็ไม่มีร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วนะให้เซ็นชื่อแล้วเอาของไปใช้ก่อนเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีหลักประกันอะไรจะให้เขา ทางคุณยายเองเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยค่าผ้าอ้อมก็อยู่ที่ 400-500 บาทพอเงินไม่ออกเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าข้าวสารนี่ก็จะหมดแล้วด้วยก็ได้แต่ภาวนาอยากให้รัฐแก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วค่ะ
เงินที่ได้มาเนี่ยเอามาทำอะไรบ้างมาซื้ออะไรบ้างลูกป้า
ก็กินข้าวเนี่ยกินข้าวมั่งกินยามั่ง
ครับซื้อข้าวซื้อยา
กินยากิน
ครับ
แล้วสูงอายุทำอะไรไม่ได้เลยแต่ก็ยังทำไหวที่นี่ทำไม่ไหว
ครับ ตอนนี้ลุกไม่ไหวด้วย
อืม แก่แล้วตั้ง80 กว่าแล้ว
ครับ ตอนนี้คือต้องพึ่งเงินคนแก่เงินผู้พิการ
ก็พึ่งเงินของแกอยู่ทุกเดือนเลย
โอ้ถ้าเดือนนี้ไม่ออกนี่แย่เลย
แย่เลย
ปกติลุงทันเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่ฮะ
นะ
ได้เดือนละเท่าไหร่
800
เดือนละ800
คนแก่800แล้วก็พิการอีก800
ครับ ก็ได้1,600 บาท
อ่า
แล้วถ้าเดือนเนี้ยเงินไม่ออกเลยเนี่ยคิดไว้หรือยังว่าจะทำยังไงข้าวปลาอาหาร
ไม่รู้จะทำยังไง
จะทำไงดี
ไม่รู้จะว่าไง
แถวนี้พอมีไปหยิบไปยืมใครได้บ้างไหม
ฮะ
แถวนี้พอไปหยิบไปยืมใครได้บ้างไหมเพื่อนบ้าน
ไม่ได้ฮะ
เหรอ
ไม่มีพี่น้องจะไปยืม
ครับ แล้วร้านค้าล่ะพอไปเซ็นอะไรเขาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เหรออ้าวทีนี้ทำยังไงเนี่ยลุงเพราะว่า ปกติเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยลุงเอามาใช้ทำอะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง
ซื้อ กับข้าวกิน
ครับ
ร้านอาหารซื้อข้าว
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นความเดือดร้อนของสองตายายนะคะจากชัยนาทเราลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชบ้างนะคะคือด้วยความที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ย fake news หรือเปล่าเนี่ยบอกว่าเงินจะไม่เข้าวันที่10เนี่ยเพื่อความชัวร์นะคะก็พากันไปเช็คที่ตู้ปรับสมุดบัญชีเงินฝากหน้าธนาคารธกส.สาขาทุ่งใหญ่ค่ะแห่กันไปเลยว่าเอ้ยมันจริงหรือว่ามันข่าวปลอมกันแน่นะคะพอไปเช็คดูปรากฏว่าคอตกกลับมาตามๆกันค่ะเพราะว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีตามข่าวเลยนะคะทางคุณประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าจำเป็นจะต้องเลื่อนการจ่ายทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการให้กับคนพิการประจำเดือนกันยายนออกไปก่อนโดยมีการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นเนี่ยเอามาโปะตรงนี้มาเป็นเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุแล้วเดี๋ยวจะเร่งรัดจ่ายให้ทันภายในวันที่ 22 กันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว 22 กันยายนเนี่ยก็ต้องแห่มาอัพบุ๊กกันใหม่ว่าจะเข้าหรือยังเนี่ยนะคะทางรองอธิบดีกรมบัญชีกลางคุณวิลาวัณย์พญาน้อยท่านเป็นโฆษกของกรมด้วยนะคะท่านก็บอกว่าอย่างที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งหน้าเพจ Facebook ก็ขอเรียนว่าขั้นตอนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ กรมบัญชีกลางเนี่ยเขาก็จะมาเช็คงบประมาณที่มีแล้วก็เบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ก็จะจ่ายตามวงรอบปฏิทินการจ่ายที่พอไปเช็คงบดูเนี่ยงบเดือนกันยายนเอ้ามันมีไม่พอ ไม่พอแล้วกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ต้องจัดหามาเพิ่มทางกรมบัญชีกลางถึงจะจ่ายให้ได้ซึ่งทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเข้าใจในความจำเป็นของทุกท่านนะคะเมื่อได้รับงบมาเรียบร้อยแล้วทางกรมก็จะเร่งจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ต่อไปยืนยันว่าภายในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะท่านก็บอกว่าเพื่อความรวดเร็วนะคะสามารถติดตามข่าวสารได้ผ่าน Facebook ของกรมบัญชีกลางหรือถ้าร้อนใจอยากจะโทรศัพท์ก็ตามหน้าจอนี้เลยนะคะเป็น call center ของกรมบัญชีกลาง 02270 06400 ค่ะ ทีนี้นะคะด้วยความที่สถานการณ์ก็ทำให้ทั้งผู้พิการผู้สูงอายุเดือดร้อนไปตามๆกันก็มีผู้แทนประชาชนอย่างคุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศสสกรุงเทพพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นความล้มเหลวในการบริหารจัดการงบประมาณของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องงบส่วนนี้สำคัญมากๆเพราะทั้งผู้สูงอายุผู้พิการเขาไม่มีอาชีพหลายครอบครัวเนี่ยใช้เงินส่วนนี้ประทังชีวิตเพราะไม่มีรายได้เรื่องนี้ถือเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากขอเรียกร้องให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงอายุกว่า 10 ล้านรายโดยเร็วเขาเหล่านี้เดือดร้อนนะคะจะอยู่จะกินจะใช้ชีวิตกันยังไงสิ่งนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยว่าทั้งหมดทั้งรัฐบาลทั้งหน่วยงานเนี่ยล้มเหลวในการจัดการงบประมาณไม่จัดลำดับความสำคัญของการใช้งบเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนและขอตั้งข้อสังเกตเลยว่าแบบนี้รัฐบาลถังแตกหรือไม่ค่ะ ขณะที่ทางคุณประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านก็ยอมรับบอกว่าการจ่ายเงินมันมีปัญหาจริงๆมันจ่ายไม่ทันตามกำหนดวันที่10ของทุกเดือนเนื่องจากว่ามีตัวเลขของผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นคนเสียชีวิตก็ช้าลงเงินที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอยืนยันว่าอุปสรรคนี้จะไม่เป็นปัญหาเพราะว่าทางหน่วยงานก็มีงบที่จะนำมาจ่ายเบี้ยยังชีพได้กำลังเร่งดำเนินการอยู่อย่างในเดือนกันยายนเนี่ยจะต้องใช้เงินทั้งหมด 4,800 ล้านบาทสำหรับผู้สูงอายุ 1,400 ล้านบาทสำหรับผู้พิการรวมแล้ว2ส่วนนี้ก็ 5,200 ล้านเงินเนี่ยมีครบไม่ได้ขาดไม่ต้องขอทางสำนักงบเพิ่มเพราะเป็นเงินที่หน่วยงานจัดสรรให้ทางอปทเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เอาไว้ใช้ในเรื่องต่างๆบางส่วนมีมากยังเหลืออยู่ยังใช้ไม่หมดก็โยกมาไว้ในส่วนนี้ไม่ต้องเสนอให้ครม.อนุมัติกันใหม่เพราะสามารถทำความตกลงกับสำนักงบประมาณได้เลยเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาก็เท่านั้นท่านยังยืนยันด้วยนะคะว่าจะมีเงินพร้อมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งหมดเนี่ยจ่ายให้ไม่เกิน 22 กันยายนนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังประสานกับกรมบัญชีกลางก็ฝากบอกคุณลุงคุณป้าทั้งหลายอย่าตกใจไม่ต้องห่วงนะคะ สำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพปัจจุบัน 80% ทางกรมบัญชีกลางจ่ายตรงเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์แล้วก็ไปกดเงินจากตู้ ATM ได้เลยที่เหลืออีก 20% เนี่ยผู้สูงอายุต้องการรับเป็นเงินจากทางอบต.ค่ะนี่ก็เป็นรายงานเหตุผลนะคะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยจ่ายไม่ได้มันติดขัดประการใดนั่นก็เป็นเพราะว่าในส่วนของผู้สูงอายุนั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยช้าลงสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็ทำให้ต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้มาดูรายละเอียดกันหน่อยว่างบในส่วนนี้มันใช้เท่าไหร่กระบวนการมันเป็นอย่างไรทำไมเนี่ยกรมบัญชีกลางเกี่ยวอะไรมาติดขัดตรงไหนมาดูกระบวนการกันหน่อยนะคะ เริ่มต้นวิธีการเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คืองบเนี่ยจะมาจากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถูกไหมคะส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะโอนเงินมาให้ทางกรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางจะเป็นสื่อกลางในการแจกจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์นะคะก็จะนำจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์จาก 76 จังหวัดเนี่ยทั้งหมด 7,774 แห่งทั่วประเทศค่ะถัดมาอีกค่ะ แล้วดูตัวเลขกันหน่อยนะคะคือต้นปี 2563 เนี่ยภาพรวมของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าล้านรายค่ะแบ่งเป็นผู้สูงอายุ 8,500,000 คนนะคะคิดเป็นเงิน 5,600 ล้านบาทผู้พิการเนี่ย 1,800,000 คนคิดเป็นเงินประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ล้านบาทแต่ละเดือนเนี่ยเงินก็จะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์เหล่านี้เข้าบัญชีไปเงินพอ10ของแต่ละเดือนเนี่ย10 กันยายน 10 พฤศจิกายนเงินจะไปและเงินก็จะเข้าบัญชีค่ะถัดมาค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็จะได้เงินไม่เท่ากันนะคะเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุอาวุโสยิ่งแก่ยิ่งได้เงินเยอะนะคะก็คือว่าถ้าอายุ 60-69 ปีเนี่ยเดือนละ600ถ้าอายุ 70-79 ปีเดือนละ700นะคะถ้า 80-89 ปีเนี่ยเดือนละ800ส่วน 90 ปีขึ้นไปได้เดือนละ 1,000 บาทค่ะหากผู้สูงอายุท่านใดไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยสามารถไปติดต่อที่อบต.หรือเทศบาลที่อยู่ปัจจุบันก็ได้ในส่วนของผู้พิการนะคะก็จะได้เดือนละ800 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นตามนโยบายใหม่ล่าสุดก็คือถ้าเกิดมีบัตรประจำตัวผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้รับเดือนละ 1,000 บาทค่ะถัดมาอีกค่ะ ปัญหาที่พบเลยก็คือกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาไม่สามารถโอนเงินได้ทัน 10 กันยายนค่ะเพราะว่าติดขัดในเรื่องของการจัดสรรงบไปมาระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะแล้วในงบเดือนกันยายนเนี่ยก็มีไม่พอเพราะฉะนั้นทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ต้องไปจัดหาเพิ่ม ปุ๊บส่งให้กรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางก็จะโอนให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด10 กว่าล้านรายได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องติดตามกัน 22 กันยายนนี้เนี่ยจะสามารถโอนได้ทันหรือไม่เพราะฉะนั้นทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการก็อาจจะต้องไปลุ้นกันอีกครั้ง 22 กันยายนนี้นะคะลองไปอัพบุ๊กดูจะเข้าหรือไม่ค่ะในช่วงนี้นะคะขมวดปมข่าวขอบคุณล่ามภาษามือนะคะอาจารย์ทวีปเชื้อทองค่ะและช่วงนี้กลับไปติดตามข่าวกันต่อกับคุณเทคได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณนุ่นด้วยนะครับก็ดูจากรูปการแล้วเนี่ยคือคนที่เขารอเงินจากตรงนี้จริงๆเนี่ยน่าเห็นใจมากซึ่งณวันนี้เนี่ยคือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่ายังไงมันต้องรอแต่ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับว่าคนที่เขารอเงินก้อนนี้จริงๆเนี่ยจะทำยังไงกับเขา
ใช่
น่าเห็นใจมากขอบคุณคุณนุ่นครับ
ค่ะ